เจ็บใจ เจ็บใจ ดูสิ ผัวตัวเอง อยู่ดีๆ ก็โดนอีนางจันสุดามันฆ่าไป แล้วหัวอกเมียหลวงอย่างฉันล่ะ จะรู้สึกยังไง ไม่ได้ เราจะได้เห็นดีกัน ไม่ยอมค่ะ
เมื่อนั้น
นางคันธมาลี มเหสี
รู้ว่าจันสุดา นารี
ยินดีด้วยองค์ พระทรงฤทธิ์
นางให้แค้นขัด เอ่ยกลัดกลุ่ม
เหมือนบ้าหลังครั่งครุม เอ่ยเคลิ้มจิต
นั่งนิ่งหน้าบึ้ง เริ่มพึงคิด
อีเจ้ากรรมมันจะปิด ประตูคา
หายได้ด้วยกำลัง ยังสาว
แทนที่เท่าเธอจะรัก หนัก นะ
ตัวกู ก็เป็นโสดเอ่ยโปรดปรานมา
คงจะคิดเมตตาเอ่ยปราณี
จำจะขึ้นไปเฝ้า เอ่ยฟังดู
จะเป็นอย่างไรอยู่ ให้รู้ที
เมียน้อยเมียหลวง เอ่ยดวงดี
ข้างไหนใครจะดีเอ่ยกว่า กัน คิดเอื้อ แล้วสงน้ำ เอ่ยชำระกาย
ขมิ้น ผง ลงละลาย เอ่ยเป็นคน ขัน
ลูบ ลาย ขาด สีเอ่ยเอ่ยชวีวัน
ส่ง กระแจ จวงจันทร์ เอ่ยกลิ่นเกลา เอ่ย
น้ำ ดอกไม้ เทพทา เอ่ยกว่าจะทั่ว
ชโลม ทาง เนื้อตัว ยเหมือนปล่อยเต่า
กระจก ตั้ง นั่งส่อง มองดู เงา จาก ขมาว กันไร ปลายปลิว
กระจายเอ้ยรายเส้นเอ้ยคนเหม็นซอย
พัดหน้าพัดหน้านั่งตะบอยเอ้ยบีบซิวพัดหน้าพัดหน้านั่งตะบอยเอ้ยบีบซิว
เสกที่พึ่งเอ้ยสีพลางเอ้ยทางวาดคิ้ว
นุ่งผ้านุ่งผ้ายกริ้วเอ้ยมีราคานุ่งผ้านุ่งผ้ายกริ้วเอ้ยมีราคา
เอาสบายเอ้ยปักทองเอ้ยเข้าลองห่ม
นึกชมนึกชมตัวเองเอ้ยเป็นหนักหนานึกชมนึกชมตัวเองเอ้ยเป็นหนักหนา
แต่งไปเอ้ยอวดมันเอ้ยจันสุดา
น้ำหน้าน้ำหน้าอีจันไรเอ้ยไหนจะมีน้ำหน้าน้ำหน้าอีจันไรเอ้ยไหนจะมี
ขาดเข็มขัดเอ้ยประจำยามเอ้ยงามล้ำ
คำทองคำน้ำหนักเอ้ยสัก14ทองคำทองคำน้ำหนักเอ้ยสัก14
กำไรเอ้ยลงยาเอ้ยราชาวดี
มั่งมีมั่งมีมาแต่เอ้ยตายายมั่งมีมั่งมีมาแต่เอ้ยตายาย
ใส่แหวนเพชรเอ้ย เม็ดแดงเอ่ยหัวแมงปอ
เขามาต่อเขามาต่อหาช่างเอ่ยยังไม่ขายเขามาต่อเขามาต่อหาช่างเอ่ยยังไม่ขาย
คิดสะดวยตัวพลางเอ่ยทางยิ้มพราย
กรุยกรายกรุยกรายออกจากเอ่ยตำหนักนางกรุยกรายกรุยกรายออกจากเอ่ยตำหนักนาง เรียกข้าข้าไทย
อีนางเล็กๆอีนางเล็กๆอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เอิงมี ใส่ เกลือกำมะหยี่ หักทอง
ออกมาหาแม่สิ
ปรากฏคันสัน
อีนางเล็กๆอยู่ไหนวะ
กัน เยืองอย่างมาประสาท
มึงเสียงใครวะ
พระสงฆ์คาถา
ใครเรียกวะ
อีนางเล็กๆออกมาหาแม่หน่อย
คุณคุณ
ออกไปเถอะ
ออกไป
ออกไปแบบเต้ยนะมึงเนาะ
เออเต้ยเต้ยนะมึง
พอข้าวแล้วเดินไปสะเดียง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 กะเดียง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 กะเดียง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 นี่คือหน่อยกำเกียงเดินเลียงแกงแขนน้อยอ่อนแอนน้อยอ่อนแอนละกวยแขนแพงพีกกะดิกองคุลีก่อนละอ่อนแขนแผ่นฟอน
ย่า ย่า ย่าย่าย่า
อะไร
เอียงละสูบังหันนี่ ตำหลังกูตุบทวนหลวดไปอีหา
บ่แมนปอบไม่หันแล่นตำมึงตีหนู
อุ้ย วอมแต่ย่านให้ใส่เบิงหันไปเบิงจะเข้าก่อน
หันไปหันไป
ว้ายหม่อมแม่
หม่อมแม่
หม่อมแม่ เฮ้ย หม่อมแม่ ทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยเพคะไม่กลัวผีหรอเพคะ
ร้องอะไรเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร
ร้องอะไรของมึงหมอแม่ถามนะ
ร้องอะไร ก็เราลำเรื่องไม่ใช่เหรอวันนี้
กูก็ไม่รู้กูก็นึกว่าเป็นหมอลำ
ก็เห็นหม่อมแม่แต่งตัวเลี่ยมย่ำหน้าแบบนี้หม่อมฉันคิดว่าหมอลำหมูก็เลยลำใส่เลยสิเพคะ นี่ดูสิมึงในเปียงนี่แต่งตัวรัดเครื่องมานี่เลี่ยมย่ำย่ำประดับประดาสุยางสุเนี่ยว่าเป็นตุ๊กตาแต่งแก่
ตายแล้ว ละครเขาเล่นละคร
อ๋อละคร
มาเล่นละครก็ต้องร้องแบบละครสิวะ
ขอโทษจ้า
จะมาลำอะไร
อ้าวแล้วที่ละครที่เราเล่นนี่คือละครอะไรเหรอเพคะหม่อมแม่
ละครนอกค่ะเขาเล่นละครนอก มาเล่นละครก็ต้องร้องแบบละครให้
ตายแล้ว
ทุกคนดูสิ
มันอย่างเนาะละครนอกวันนี้
ร้องเป็นไหมละครน่ะร้องแบบละครน่ะ
กูคือบอกเคยเบิ่งจักเทือละบัดนี้เคยเบิ่งแต่ละครช่อง7ช่อง3ใส่ ทดสอบดูไหนๆก็มาแล้ว
อ่ะร้องมา
เออเออ อนิจจาเกิดมาเป็นยายแก่
ว้ายยายแก
เขาเรียกแม่เรียกยายหน้าอายเขา
ตายแล้ว
พวกผู้ชายวัยรุ่นมองข้ามเรา
ไม่เอาแน่นอนจ้ะ
ผัวไม่เอามันไม่ดี
อี
ขึ้น
ขึ้นลา
ลา
ร้องอะไร มีแต่แก่กับแก่
โอ้ยหม่อมแม่เพคะ
มึงรู้ไหม คำว่าแก่ พูดเบาๆมันก็เจ็บ กูยิ่งเจ็บใจอยู่พวกมึงมาร้องอะไร
โอ้ หม่อมแม่หม่อมแม่จะไปซีเรียสซีโลหิตทำไมล่ะเพคะมันเป็นเรื่องของกรเนื้อกรมันเพคะหม่อมแม่
ซีโลหิต ก็กูร้อนใจ กูถึงเรียกพวกมึงมาเนี่ย
ร้อนใจเรื่องอะไรเหรอเพคะหม่อมแม่
พูดมา กูไม่อยากพูดหรอก เจ็บใจ
ฉันไม่อยากบอกสิเอิญเขาออกมาหาที่แตกยังละบัดนี้ พูดเลยเพคะหม่อมแม่พวกหม่อมฉันรอฟังอยู่เพคะ
พูดเลยเหรอ
เพคะพูดเลยเพคะ
ก็เสด็จน่ะสิ ทรงมีเมียน้อย
เสด็จมีเมียน้อย
เสด็จมีเมียน้อยใครหรือคะหม่อมแม่
ก็อีจันสุดานั่นแหละตอนนี้นะ มันแย่งเสด็จไปจากฉันแล้ว ฉันถึงต้องเนี่ยเรียกพวกแกมาเนี่ยเพื่อมาดูว่าฉันสวย พอที่จะไปสู้มันได้หรือยัง ไหนพวกมึงดูสิ
ไหนดูสิเพคะ
สวยหรือยังคะ
หม่อมฉันขอสังหรณ์ดูสักประเดี๋ยว
สังเกต
นั่นเลยเพคะ
อย่าติดตลก
เป็นยังไง มึงว่า
สวยแล้ว
เนี่ยหม่อมแม่ฉันคิดว่าหม่อมแม่น่ะผอมลงนะพุทธะ
ตายเลยสิว่ากูเหี่ยวกับว่าโลดไม่ต้องว่าผอมดอก
ไม่ได้เหี่ยวเพคะแก่
ร้อง
จะให้ทำยังไงล่ะ
ร้องกลิ่นโปรตีนมึงบ่คะหม่อมแม่
โปรตีน กินโปรตีน ถ้ากินโปรตีนแล้วเป็นแบบนี้นะกูไม่เป็นตะกินนะเนี่ย
ว้ายตายแล้ว
ตายแล้ว
เจริญอาหารนะพุทธะ
โอ๊ยอย่าเล่นสิเอาจริงจังจับเวลาอยู่เนี่ยเห็นไหม
เออแต่เนี้ยไฟได้
เนี่ยหม่อมแม่หม่อมฉันน่ะมองตั้งแต่หัวจรดเท้าของหม่อมแม่เนี่ยหม่อมฉันคิดว่าหม่อมแม่เนี่ยไม่มีราทรงราศีเลย
ตายแล้วก็ไม่มี
หน้าเนี่ยก็ไม่มีสีสันจืดชืดไปหมดหม่อมฉันคิดว่านะหม่อมแม่ดิฉันน่ะเพิ่งซื้อลิปมาใหม่หม่อมแม่ต้องทาลิปสีแดงเหม็นหมาเท่านั้นนะพุทธะ
ตัวเลย
ถึงจะมีแรงไปตบอีจันสุดานะพุทธะหม่อมแม่
เออดีดีดีมึงนี่พูดดีถูกใจกูไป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 ถ้างั้นมึงไปเอาเครื่องสำอางลิปสีอะไรนะ
สีแดงเหม็นหมานะพุทธะหม่อมแม่
ตายเลย ไปไปไปเอามาเติมให้แม่ไปไปลูกไป
พูดดีแล้วเพคะหม่อมแม่
หนักใจตรงนี้นะ
หม่อมแม่เพคะ
กลัวไม่สวย
หม่อมแม่น่ะยืนนานแล้วหม่อมฉันกลัวว่าหม่อมแม่จะเหนื่อย นั่งเก้าอี้สักหน่อยไหมเพคะ
ไหนเก้าอี้
นี่ไงเพคะเก้าอี้
เก้าอี้อะไร
เก้าอี้หลุยเพคะ
หลุยอีลีบ่นี่
ไม่หรอกเพคะหลุยมือสอง
อย่าหลินไปทัวร์ด้วยมือว่านกับหลินรอบนึงแล้ว
เฮ้ย
ปวดหัวตอนนี้เก็บหัว
เมื่อวานผิดคิวเฉยๆหรอกเพคะนั่งเถอะเพคะหม่อมแม่
นั่งเลยเพคะหม่อมแม่
แก่แล้วเดี๋ยวปวดแข้งปวดขาเพคะ
อย่าเล่นนะกรรมการนั่งดูอยู่นะ อย่าเล่นนะหัวเจ็บอยู่นะคะ
ไม่มีอะไรหรอกเพคะ
อย่าเล่นไหมนี่
นั่งเลยเพคะไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่เล่นนะคะไม่เล่นโอ้ยเก้าอี้ล้มโอ้ยตาย
โอเค
หลุยอีหลีหลุยอีหลี
แล้ว ล้มอีกแล้วเนี่ยวันซ้อมก็ล้มวันจริงก็ล้ม
เล่นคือเก่า
ไม่น่าเลย
มุกเก่าๆเล่นคือเก่า
ตลอดตลอด
ขอโทษเพคะหม่อมแม่
ไหนบอกว่าวันนี้จะไม่เล่นแล้วมาพูดหน้าเวทีกูก็ต้องเล่น ตายแล้ว เอาดีๆ
แม่ฝ้ายสั่งมาเพคะ ต้องเล่น
อย่าเล่นเอา
นั่งเพคะนั่ง
โดนไทอีนั่นก็ได้เร็วๆเครื่องสำอางถึงไหนนี่
มาแล้วพุทธาหม่อมแม่
มาแล้วเพคะหม่อมแม่
มาแล้วพุทธา
อ่านอีบัวนะ
มาแล้ว
ขอโทษพุทธาหม่อมแม่
โอ้ยกระเป๋าเครื่องสำอาง
ตายแล้ว
เนี่ยหนูน่ะเป็นช่างแต่งหน้าใครที่สนใจอยากจะแต่งหน้าออกงานน่ะจ้างหนูได้นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวแตกตึงรับงานทั่วราชอาณาจักรหมดเลย
ภาษายัง ได้ทีแล้วมึงเอาใหญ่เลยนะโฆษณาใหญ่เลยนะมึงเนี่ย
แม่นิดหน่อยนะค่าโครงการมันเยอะ
เป็นไงบ้างเจ้าสาวมึงเมื่อวานกูได้ยินข่าวว่าไปเจ้าสาวแล้วไม่มาซ้อมกับเพื่อน
อันนั้นมันเรื่องจริง มึงอย่าเอาเรื่อง
พี่นิดใครรู้ทุเรียน ทุเรียนพี่นิด อ่ะเร็วๆ
อ๋อแต่แล้วใจละชี้แดง อันนี้ไง
ได้หรือยัง
ได้แล้วพุทธาหมอแม่เนี่ยสีแดงเม่นหมาที่หมอแม่จะต้องทาไปตบอีจันสุดา
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มึงซอยกันเด้อ
อ่ะทา
ก็ไม่ทำบอกฮุง
โอ้ยอย่าเห็ดอีหลีแตงหนามาแพง
แพงแนวใด300ทอกัน
ตาย
ว้าย
ตัวแบบนี้ กระเล็ดปู
เอาใหม่เอาใหม่ทาใหม่อีกรอบ
เอาเร็วๆๆเอา คือไม่ออกเสียง
ว้าย สวยมากเลยหม่อมแม่
สวยได้ยัง
สวยแล้ว
สวยพร้อมตบสวยพร้อมตบ
ได้ไหม พอที่จะสู้มันได้ไหม
สู้ได้แล้วเพคะ
จัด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 
บ่ได้ดอกจะของเหี่ยวป่านนี้
นายเอากระจกมา
อย่าพูดเรื่อง
ส่องดูซิว่ามาไหม
อ่ะมึง
โอ้ย กระจกกระเลงกระจกแตก
แตกขึ้นหน้าเถอะ
ตาย อีบัว
ว่าไงคะหม่อมแม
นี่เหรอสีแดงเมนหมาที่มึงพูด
่ ใช่บุตรคะ
ตายแล้วสีแดงมาอยู่เมนหมามาอยู่ปากกูน่ากลัว
ใช่
ไหนอ่ะ
แบบนี้แหละทุกคะจะได้มีแรงไปตบอีจันสุดาไง
โอเคถ้าบุญน้องไฟโอเคหนูสวยเอาไปเก็บไป
โอเค
เนี่ยที่กูเรียกพวกมึงมาเนี่ย กูอยากจะมาให้พวกมึงช่วยดู ว่ากูพร้อม ที่จะขึ้นไปหาเสด็จ หรือไปเย้ยจันทุดากัน พร้อมหรือยังเนี่ยมึงคิดว่า
พร้อมแล้วเพคะหม่อมแม่ ไม่มีอะไรจะเพียบพร้อมขนาดนี้แล้วแหละเพคะ
ไม่ บอบึงมันจะในหอดหมองมันจะพึ่งเบ้า
แต่หนูคิดว่ายังขาดอยู่อย่างเดียวนะพี่คะ
ขายอะไร
ขาดรองเกิบนะพี่คะ
เออใช่รองเท้าเห็นไหมนี่ตีนด่างหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ตีนด่างค่ะตีนแตกแล้วก็ตีนเล็บขบด้วย
เออ ถ้างั้น มึงไปเอารองเท้ามาให้กูหน่อยสิไป
ไปไปไป
รองเท้ากับร่มนะเออร่มด้วยเออกูต้องมีร่ม
เออจัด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 
ไป
ไปมึงไปหา
บัวอยู่กับแม่อยู่เป็นเพื่อนแม่
โอเค อุ้ยหม่อมแม่
สวยหรือยัง
มองตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยหม่อมแม่สวยมากเลย
อยู่ไหนวะ
ดูสิผ้ายงผ้ายก
ไหนวะไหนวะไหนวะ
มีราคามากเลยทั้งเพชรแก้วนิลแหวนทองมาหมด
ย่องย่องเอา
บอได้ใจจริงไม่ได้อยากย่องดอก
ตายแล้ว
มาแล้วเพคะหม่อมแม่
หมุนเพื่อ
เพื่อความสวยงาม
อุ้ยมาจากทะเลเหรอ
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วอีโซนกลิ่น
ใช่ไหมเพคะ
มึงไปเอารองเท้าใครมา
ก็เห็นวางอยู่หน้าห้องพักครูไม่ใช่เหรอเพคะ
ตายแล้วแม่ไม่อาจเอื้อมจริงๆลูกรองเท้าคู่นี้
ทำไมล่ะเพคะหม่อมแม่
รองเท้าแม่ฝ่ายตัวนี้
โอ๊ย
เอาไปคืนเอาไปคืนมันบ่แมนมันบ่แมน
สำเนียงคุ้นๆนะเพคะ
นี่ล่ะเพคะหม่อมแม่ติดโบสวยงามเพคะติดเพชรพร้อม
แม่เลี่ยมมากๆเลย
ตายแล้ว ลองใส่บ้างไหมคะหม่อมแม
ตาย่แล้วอีนี่เอารองเท้าใครมาเนี่ย
เมื่อวานหนูเห็นยาดาใส่อยู่นะ
ไว้
เอ้ยเหรอ
ตายแล้ว
รองเท้ายาดา
ว้ายตายแล้วให้แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปคืนเล่นก่อน
ให้แล้ว
เล่นเสร็จแล้วนะลูกนะแล้วก็
จะเอาไปคืนอยู่
ตายตาย
ไปคืน
เอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลย
ร้องไห้แล้วมึงรีบไปเลย
ถามหาแล้วเห็นบ่นั่น
หม่อมแม่เพคะเหลือคู่สุดท้ายแล้วนะเพคะในตำหนัก
ตายแล้วรองเท้าเหรอนี่นึกว่าเรือยอด
ว้าย
อุ้ย
แล้วกูจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ทองอลามมากไปคะหม่อมแม่
หม่อมแม่ก็ลองดูสิเนี่ย
บัวช่วยแม่เดี๋ยวสิ
ลอง
ได้
ข้าง
ใส่ดูเพคะ
ไหมเนี่ย มันข้างนี้
อ้าว
เอา
backstage จัดมายังไงเนี่ย
ตายแล้วก็เป็นสั้น
เฮ็ดสลับข้างมา
โอเค ว้ายหม่อมแม่
อุ้ยมึง ใส่ได้พอด
ตายแล้ว
ได้พอดีเลยเพีคะ ว้ายกบเล็บขบหม่อมแม่ได้พอดีเลยอ่ะ
ตายตายตาย
ทำอีกกระเบ้า
ลดกินอับดับกลิ่นตีน
ว้าย
สีเหมือนนกแก้วมาคอเลยเพคะ
เอออย่าบอกโดนหลายเวลามันกินไปแล้วนี่ คันสวยหรือยังคะ
สวยแล้วเพคะหม่อมแม่
คันสวยหรือยังคะ
สวยแล้วเพคะ
โอเคถ้ากันต้องเจอกันค่ะอิฉันสุดา
คันอย่าง
ใส่ห่ม
เอา
ห่มอยู่ใส่
ลืมเอากูบอกมึงอะไรกูบอกเอามา
กูบอกให้มึงเอามา มึงก็มาถือมาอะไรเอ็นนี่
กูบอกไม่เอาตัว
ตายเร็ว
เร็ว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 ไปเอามาเดตาละยาง เร็วๆนะ ช้าพวกนี้อ่ะ
ใช่ค่ะหม่อมแม่
กินเวลาไปแล้ว เร็วๆได้ไหมรองเท้า
สวยนะเพคะ อ้าว
สวยไหม
มาแล้วเพคะหม่อมแม่
วันนี้ต้องเจอกูแน่จันสุดา
นี่สารม
ลมมาแล้วเตรียมพร้อมออกศึก
ไป จัด
ปะ ไปตบอีจันสุดากัน
ตบ
โอ้เฮาโอพวกเซิงเฮาโอ
โอ ฮาโอพระเสิงฮาโอ
อมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
หยุดหยุดหยุด สรุปแล้วจะไปหนองหานหาผาแดงนางไอ่หรือจะไปตบอีจันสุดาพุทธคะร้องเพลงอะไรไหนบอกว่าละครนอก
ก็ดูมึงเอาร่มมาให้กูสิ จะกูคิดยังไง กูจะไปตบอีจันสุดาไม่ใช่ไปจ่ายกาบเสริงเอาไปคืน
ผิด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 
เอาไปเก็บ
ตายแล้ว
พวกนี้เล่นตลกไปทั่วไปทีบ
หม่อมแม่เพคะ ต้องเป็นอันนี้แน่นอนเพคะหม่อมแม่ถึงจะใช่ของหม่อมแม่
ไหน ตายแล้วเล่นอีกไหมนี่พวกนี้นี่
ไม่เล่นไปคะ
ไหนกลางให้แม่อยู่ไหน
อ้าว
เอา อยู่ไหนล่ะเพคะ
อยู่ไหนล่ะ
เนี่ย
ถ้าเขาถือมาให้แบบนี้เพคะ
อ้าว
ได้แม่กลางยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตายแล้ว
เอา
อยู่ไหนล่ะอันนั้นน่ะ
เอา
เนี่ยล็อก
ว้าย
อันนั้นอย่า
อัน
แต่แล้วล็อก
ไปใส่
นี้นอกบทนะเนี่
มาแม่
ไปใส่ละ
ยนอกบท
คือเป็นแบบนั้น
ตาย
อยู่ไหนล่ะ
เบกสเตตเอาไปเก็บไอ้สายแล้วล็อกผม
โอ้ยอยู่นี่
เอามาแม่
ผู้ใดรักถอดออกทุกข้างหลังเนี่ยแท้เลย
ตายแล้วเป็นแบบนั้น
โอ้ย
ไม่หรอกพวกมันน่ะอยากให้เกียรติเราตกมันก็เลยแกล้งเรา
กูว่าใช่
เมฟ้าย
เร็ ว
แม่ฝ้ายพวกมันแกล้งหนูนะคะพวกหนูไม่เกี่ยว
เอ้า มันกลางได้เท่านี้
โอ้ยอย่างเนี่ย
โอเค เข้าบทเข้าบท
จัด
เออ
ครบเรียงเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยหม่อมแม่สวยอ่ะ
ได้ไหม
โอ้ย
เหมือนเลยไปคะหม่อมแม่
เน็กแถมมือเนี่ย
เน็กยังมาถ่ายแต่ก่อนหมูผม
อยู่แล้วค่ะ อีจันสุดามันต้องเจอค่ะคนแบบกู พวกมึงพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วคุณคะ
พร้อมแล้วเพคะหม่อมแม่
ดี วันนี้เราจะได้เห็นดีกันอีจันสุดา ชิเล่
สุดาไหนพูดคะ
ยังเล่นอยู่เหรอมุกนี้น่ะ
เฮ้ยอย่าเล่นนะเว้ย
มึงคิดว่าสุดาไหนล่ะ
เล่นลูกแล้วจะเล่นแม่อีกแล้วเว้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ก็สุดารัตน์ไง
อย่า โอ้
ว้าย
ตายแล้ว
ตายแล้วกูแลนหนีตั้งยาน
ไม่เกี่ยวนะเว้ย
เดี๋ยวมาทางพี่
อีฟ้าคือบอกแบบนี้บัว
พูดไปทั่วที่ทั่วแดน
โอ้ยเร็วๆจริงจังไปตบจันสุดาค่ะตอนนี้น่ะ
โอเคโอเค
อาจารย์ดนตรีขึ้นเลยค่ะ
มึงเจอแน่สุขุมวิท11 อีดอก
เจอแน่
บาบูไฮ เจอแน่ค่ะ ไป ตามแม่มาลูก จังหวะจังหวะ อ่ะเร็วๆจังหวะติงทิงตบทิงทิง ตบเทงเทง เอาออกปองใด โอปองนี่ มาเร็วๆ ชัดช้า เจอกูแน่ อีจันสุดา
ตบตบตบอย่างเดียว
เออ